กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนทุกท่านนะอยู่ผมเองครับ AT cover นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนหา Easter egg ครับเอ้ยเฉลย Easter egg นะครับผมแบบ rock fruit นะครับผมได้ค่าหัวตันแล้วก็ได้ดาบเงานะครับผมก็นั่นแหละ ก็เฉลยก็คือ ให้ทุกคนไปที่เกาะ Easter egg นะครับผม ให้ทุกคนไปที่เกาะ Easter egg เลยนะครับผมก็ได้ขออนุญาตเปิดโคจิกับล่าง
勝負はこれからだ。
โอเค และให้เราไปที่เกาะอีเวนต์เลยนะครับผม เกาะอีเวนต์นะไม่ใช่เกาะ Easter egg นะ เกาะอีเวนต์นะครับ ให้เราไปที่เกาะอีเวนต์นะครับผมให้เราขึ้นตรงนี้ โอ้ ขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วให้เรามาลงนี้ ให้เรากดตรงนี้นะครับผม ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผม พอเรากดปุ๊บค่าหัวเราก็จะตันนะครับผม <laughs> เราก็จะได้ดาบ เราก็จะได้ดาบเงามาแล้วนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
ด้วย พิมพ์กดโอไปคนดูคนอื่นจะได้มาโดนเฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู